ชาวเน็ตฮือฮาหุ่นแต้วกลายเป็นแบบนี้หลังถูกทักว่าผอม เป็นนางเอกซุปตาแถวหน้าเมืองไทย อย่างแต้วณฐพรเตมีรักษ์ โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและอีกหลากหลายผลงานของเธอ ผ่านจอแก้ว และช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งสาวแต้วทั้งความสวยน่ารักเป็นกันเอง และเก่งมากความสามารถของเธอทำให้มีแฟนๆ ทั้งในไทยและต่างประเทศก็ต่างติดตามและ support จำนวนมาก ก่อนหน้านี้สาวแต้วเจอประเด็นเรื่องหุ่นที่บอกกันว่าผอมเกินไปหรือเปล่า บางก็บอกหุ่นไม่สวยต่างๆ นานา จนเธอออกมาเผยว่าหลายคนบอกผอมเกินไป แต่จริงๆ เธอนั้นก็ดูแลรูปร่างดูแลตัวเองอย่างดี ทั้งเรื่องการออกกำลังกายและเรื่องอาหารการกิน ล่าสุด สาวแต้วโพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรม @แต้วแวว_ณฐพร สาวแต้วมาในชุดออกกำลังกาย อวดหุ่นล่าสุด กล้ามหน้าท้องเป็นคลื่นสวยมาก หุ่นกระชับสุดๆ พร้อมทั้งแปะวิดีโอตอนออกกำลังกาย ทำเอาแฟนคลับหลายคนต่างเข้ามาชื่นชมเรื่องหุ่นไม่ขาดสาย นอกจากนี้เราก็ยังได้นำภาพและคลิปอื่นๆ ในสถานที่ฟิตเนสของเธอมาให้ได้ชมกันเพลินๆด้วยจ้า ไปชมกันเลย